กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยเนาะ ก็คือหายไปนานอีกแล้ว หายหายไปประจำเลย ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำ Genshin ต่อดีไหมเนื้อเรื่องหรือเราจะแบบเราเล่นไปเลยเราค่อยไปทำสรุปเรื่องเราอีกทีที่หลัง แต่คิดไปคิดมาคือ ผมอยากอ่านเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยก็เลยทำคู่กันเลยดีกว่าก็เลยขี้เกียจแบบขี้เกียจมาอ่านสรุปแล้วกันเนาะก็หายไปนานมากเลย quest จากครั้งก่อนหน้านี้ก็ เราหยุดกันอยู่ที่ร้านเหล้าใช่ไหมเรามีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่เราต้องไปเอาไอ้นี่คืนเอาพินใช่ไหมที่ถูกขโมยไป โอเค แต่ก่อนอื่นเลย ผมก็ไปแอบเล่นมานั่นแหละ ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือเล่นมาแต่ไม่ได้เล่นในเรื่องก็ไปเก็บพวก quest รายวันอะไรพวกนี้ทั่วไปเนาะตอนนี้ก็เลเวลเลเวล limit อยู่ที่เลเวลยี่สิบห้าแล้ว ยังไม่ได้ไปทำ quest ปลดเลเวลเลย แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะโอ้โหแบบผมนี่แบบหายใจแทบไม่ออกเนี่ยถ้าเสียงดูแปลกๆไปต้องขออภัยด้วย โอเค เราไปลุย quest กันต่อดีกว่าว่าเราค้างกันถึงไหนละ quest นี้ไล่จับเงา ผมขอแบบเล่นไปเลยไม่ทำสรุปเนื้อเรื่องนะ เพราะผมแบบอยากอ่านอ่านไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยเลย ถ้าใครชอบหรือยังไงก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือถ้าเกิดใครที่แบบอยากให้ว่าเป็นทำแบบสรุปผลสรุปเนื้อเรื่องยังไงก็สามารถโพสต์บอกกันไว้ได้ ถ้าแบบเล่นๆอยู่เห็นผมผมเงียบไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะ เพราะแบบหายใจไม่ค่อยจะออกเลย คือแบบอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศหนาว คือแบบสุดๆไปเลย อะไรเนี่ย แล้วเราต้องไปทางไหนเฮ้ยมีหมอกท้าทายคนเดียวนำฮอลลี่ไลท์เดอร์ฮิมเมลกลับมาไปผมก็ไม่ได้ไปฟาร์มอะไรมากเลยก็เล่นเท่าที่เล่นได้เนาะก็คือแบบคนอื่นเขาไปกันไกลแล้วไปกันแบบบางคนที่แบบเวลตันกันเรียบร้อย ดีลุกเอาเพื่อนดีลุกให้เป็นทดลองเล่นเหรอ โอ้โหแจ่มเดี๋ยวอย่าล่วงอย่าล่วงเออเกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะอ่ะฮะอย่ากินฉันเอ๊ะพวกเธอเป็นมนุษย์กันเหรอทุกคนทั้งชั้นนี้โดนจัดการไปหมดแล้วฉันเลยคิดว่าเป็นพวกอบิสออเดอร์นั่นโจมตีมาสิเฮ้ยพวกเราเมานี่รู้ได้ไงว่าฮอลลี่ไลท์อยู่ที่นี่ที่นั่นถูกล็อกไว้เธออยากได้กุญแจแล้วก็ให้ตรงไปข้างหน้าฉันไม่มีหรอกนะไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ยามคนไหนแต่เธอคงต้องเข้าไปหาเองล่ะโหนี่มันโคตรขายเพื่อนเลย
かなりのビビリだな。
สรุปง่ายๆก็คือมันขายเพื่อนเพื่อที่ตัวเองจะได้รอด เมื่อกี้เขาพูดว่า ซิงโนล่าเป็นชื่อที่แปลกจัง ขายเพื่อนเพื่อเอาตัวเองรอดแท้ๆ
ファデュイにいるじゅういちにんの執行官、そのはちにんめがシニョーラだ。
ผู้บริหารทั้งสิบเอ็ดตนของฟูเตอิ ตนที่แปดก็คือซิงโนล่าเอง
ファデュイが七国を闊歩し、セピロス騎士団の脅威となったのは、このじゅういちにんの執行官が原因だ。彼女に悟られる前に
ก่อนที่เธอจะรู้ตัวพวกเราต้องเร่งมือหน่อยแล้ว
急ぐぞ。
เรามาดูกันดีกว่าว่าดีลุกเล่นยังไง โอ้โห นี่เดินเข้าไปขัดถางกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ ไม่เห็นเคยได้ยินไอ้สมาคมอะไรนั่นเลย พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ อืม จ่ายด้วยเงิน <laughs> จะคิดอะไรนักหนา โอเค ฉันไม่มีทางปฏิเสธข้อเสนอดีๆนี้อยู่แล้ว ในฐานะผู้เฝ้ายามแล้วฉันจะปล่อยปล่อยพวกแกไป จ่ายด้วยเงินก็เคลียร์ เขาบอกว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่นี่ ไปห้องอื่นๆกัน นี่กูอยู่ข้างล่างอ่ะ จุ๊บจ๊อบจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยดีลุกก็ตีเรื่อยๆเหมือนกันหรอ หาหมดทุกที่แล้วดูเหมือนกุญแจจะไม่อยู่ที่นี่ไปหาที่ห้องอื่นเถอะ เกือบล่วง พอเป็นธาตุไฟก็ตีไม่เข้าโอ้ยจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บ ก็ดีนะแต่ไม่ค่อยชอบไงไม่รู้เลยชอบอันนี้มากกว่า อุ้ย หาหมดทุกที่แล้วไม่เจออีกแล้ว อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยกุญแจจ๋า เฮ้ยไอ้นี่ต่อรองได้ไหมอ่ะ อ๋อเอาโดนกินยอมแพ้เธอไม่มีใครมาช่วยหรอก เนี่ย ชาวผู้ทรงเกียรติแล้วก็ปล่อยปีศาจออกมาเนี่ยนะ ไหนบอกเองจะสู้ ได้กุญแจหรือยังอุ้ยได้มาแล้ว ได้มาแล้วเราไปไหนต่อ อุ้ยบั๊กไฟอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตัวเราใส่หน้ากากด้วย ถึงว่าเราลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเราปลอมตัวอยู่ ถึงว่าเราเข้าไปคุยกับยามได้ยังไง อ่ะทางไหนเนี่ย อืม เจ้าพวกหนูสกปรกพวกแกโผล่มาจากตรงไหนกัน เย้ย อย่ามาเนียนอ่าไปไหนละ ฮึ กระเด็นไป เอานี่ไปด้วย ตุ้ม
やっと天空のライアーを手に入れたな。
ในที่สุดก็ได้ฮอลลี่ไลท์มาแล้ว
そういえば
จะว่าไปแล้วเจ้าคนเมื่อกี้หายไปไหนซะแล้วนี่
さっきのやついなくなってる。
ซิโรล่าจะต้องมาจัดการกับพวกแกแน่ กวีของมอนสแตนจะใช้เรื่องราวของพวกแกหลังจากนี้เขียนเป็นฝันร้ายที่ทำให้เด็กนอนไม่หลับ
怖そうなこと言って
ปากดีซะขนาดนั้นแล้วยังจะหนีไปไหนอีก
結局逃げていったな。
หวังว่า quest จะจบแล้วนะนี่ผมก็ทนเล่นมาเหมือนกันนะเนี่ยเพราะ quest นี้มันลงปาร์ตี้คนอื่นไม่ได้ไง แต่ผมก็แบบทนเล่นมาสุดๆไปเลย ทนมาตั้งอาทิตย์หนึ่งได้มั้งเนี่ย ไอเราก็ทนมาได้เนาะ คือผมไม่มีเวลาว่างเล่นเลยเต็มที่ก็ได้แค่ กิจกรรม รายวัน quest รายวันสี่ quest เสร็จจบ นี่ก็พอจะมีเวลามาเราก็มาเก็บเนื้อเรื่องกันต่อ ไปไหนอะเข้าเมือง ยินดีต้อนรับกลับมาเราผู้ชมที่น่ารักของฉันเดี๋ยวเวนติหายไปไหนมาคนอื่นเขาไปอย่างเดียว อ่ะนั่นโฮลี่ไลท์พวกเธอทำสำเร็จแล้ว ไม้สนที่เรียบลื่นสายเอ็นที่เย็นหน่อยๆให้ความรู้สึกที่คิดถึงจริงๆ เป็นไงบ้างเวนติเรียกดาวินออกมาได้ไหม เออถึงแม้ว่าจะเป็นของแท้แน่นอนแต่เกรงว่าจะยังไม่พอนะ อย่างที่พวกเธอเห็นมันผ่านมาเป็นพันปีแล้ว พลังของลมนั้นแห้งเหือดไปหมด แบบนี้ถ้าแค่เอาไว้เล่นแสดงในร้านดีลุกก็คงจะพอไหว
僕の酒場のステージに出演したい歌手はたくさんいる。
ร้านฉันมีนักกวีมาแย่งกันแสดงทุกวันอย่าคิดว่าแน่เกินไปนักนะ
君の番は到底来ないだろう。
คุณดีลุกฉันว่าคุณน่าจะบ่นเรื่องที่สำคัญกว่านั้นมั้ง เฮ้ เจ้านักร้องอุตส่าห์ยืมฮอลลี่ไลท์ออกมาเพื่อจะเล่นให้พวกขี้เมาฟังแค่นั้นเหรอ <laughs> เฮ้เฮ้หมายความว่าไงฮะ ยังไงก็เถอะ อาจจะคุยกับดาริน แค่นี้ยังไม่พอ ปัญหามันไม่ใช่ตัวพินหรอกนะ แต่เป็นที่สายของมันต่างหาก ถึงเวลาของเธอแล้ว คุณคนต่างถิ่น ฉันเหรอ นี่เอานี่อ่ะ วางใจเถอะ ฉันไม่ได้บอกให้เธอซ่อมเจ้าพินล้ำค่านี้ แต่สายพินพวกนี้มีพลังของธาตุลมอยู่ แต่พลังของมันยังต่ำเกินไปมาก สุรินเธอยังเก็บคริสตัลน้ำตาของดาวินไว้อยู่ไหม เยี่ยมเลย ลองหยดมันลงไปที่ฮอลลี่ไลท์ดูสิ หยดอ่ะ เงียบ แล้วก็ ไอ้สีมันเปลี่ยนแปลกๆอ่ะ ว้าว อย่างที่คิดเลย
なんだか
ดูสดใสขึ้นหรือเปล่า
若々しくなっていく感じがする。
หมายถึงฉันเหรอ
天空のライアーの
หมายถึงพิมพ์ต่างหากล่ะ
旅人が結晶を浄化してくれたおかげで、
ก็ขอบคุณสุรินที่ชำระล้างคริสตัลให้แล้วนะพลังธาตุลมของโฮลี่ไลท์ถึงได้ไม่สูญเสียพลังไป
なんとか天空のライアーの風元素がこれ以上枯れることを防いだ。けど満タンになるまでまだまだ足りないね。
แต่ยังต้องใช้อีกหน่อยนะถ้าคริสตัลน้ำตาของดารินมาเพิ่มอีกสักหน่อย
トワリンの涙がもっとあれば。
นั่นน่ะดิจะหาได้ยังไง ห <laughs> ยิกเอาได้ไหม
今でもトワリンは
กระทั่งตอนนี้ดารินก็น่าจะยังร้องไห้อยู่นะ
苦しみを抱えて
ทนทุกข์จากความเจ็บปวดในสถานที่ซึ่งผู้คนไปไม่ถึง
人気のないところでね。トワリン。
ดาริน
かわいそうだ。
เด็กน้อยที่น่าสงสารไม่น้อยนะครับ กินเองได้ทั้งตัวเลยไปมอน
これは
นี่ไม่ใช่เรื่องของอัศวินผู้มีเกียรติแต่ผู้เดียวแล้ว พวกเราจะรีบจัดการ
私たちもすぐ涙の結晶を入手したら、
เมื่อได้คริสตัลน้ำตามาแล้วก็ต้องขอให้สุรินช่วยชำระล้างให้หน่อยนะ
また栄養騎士に浄化を依頼させてもらおう。
นี่ถ้าไม่มีค่าเองจะทำยังไง
いいね。
เยี่ยมไปเลย สะพานที่เกิดจากฮีโร่เชื่อมความไว้วางใจซึ่งกันนั้น
英雄たちが互いを信じ、一緒に旅に出る展開。
ช่างงดงาม
最高。この曲でみんなを見送ろうかな。
ให้ฉันเล่นสักเพลงนะ
おいお前、
เฮ้ย
サボって口
นี่เธอจะทำแค่นี้งั้นเหรอ ร้องเพลงเนี่ยนะ
弦を弾くのには
การดีดพิณก็ต้องใช้มือนะ
手も必要だけど。
เวนตีเริ่มกวนละ
うーん、
น่าโมโหจริงๆ ฉันจะตั้งฉายาแย่ๆให้เธอ
よし。
อืม รู้แล้ว จากนี้ไปฉันจะเรียกเธอว่านักร้องข้างถนนละกัน
って呼ぶぞ。
こんな手探り状態の捜索、
หาของแบบงมเข็มในมหาสมุทรอย่าง
あのファデュイとの競争を思い出すな。
ทำให้ฉันนึกถึงตอนที่สู้กับพวกฟูเตอิเลยครึ่งปีก่อน
半年前、とある盗賊が四風神殿の東風遺跡から
มีโจร ขุดสมบัติจากโบราณสถานของฟานิสในวิหารสี่วายุออกมา
ある宝物を盗掘し、市場に流した。
おお、
ว้าว
なんだなんだ、
มันคืออะไรหรอ
バルバトスが使ってたコップとかか？
แก้วที่บาบาทอสเคยใช้งั้นหรอ
いや、
ไม่ใช่หรอกแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นของแบบนั้นจริงมันก็คงมีค่ามากอยู่ดี
本当にそんなものがあるならそれはそれですごいが、その時発掘されたものは現存する遺物の中で最も貴重かもしれない。
แต่ที่ขุดขึ้นมาได้ครั้งนี้คือของโบราณทั้งหมดที่อาจเหลืออยู่ เป็นของที่หายากมาก
その宝とは
ว่ากันว่ามันคือขวดที่บรรจุลมหายใจของเทพแห่งลมเอาไว้
風神の息が入った小瓶だ。
そういう形の遺物もあるんだな。
มีของแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย
芸術的美にあふれたそれを
ใครๆก็อยากมีของสะสมในแบบของตัวเองทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ
僕は当然手に入れたいと思った。しかし情報が漏れ、
พอข่าวลือแพร่ออกไปพวกฟูโตอิที่ละโมบในพลังของเทพก็เริ่มค้นหาเช่นกัน
ファデュイがその宝を狙ってきたんだ。彼らは偽物を作り市場へと流した。
พวกมันทำของปลอมออกมามากมายแจกจ่ายไปทั่วตลาด
そこで僕が取った対処は、
วิธีที่ฉันจัดการกับมันก็คือซื้อมาให้หมดไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือปลอมจนบัดนี้ก็ยังคงหาอยู่
その真偽に関わらず全て買い取ることだった。それがずっと続いた。今もね。
โคตรรวยเลยดีลุก
僕は少なくとも
ฉันเจอของปลอมมามากกว่า
にせんこの偽物を見た。
สองพันขวดแล้วแต่พวกฟูโตอิก็ยังไม่เจอของแท้เลยสักขวดเหมือนกัน
そして奴らは今も本物を入手できていない。
わあ、
ว้าฟังดูแล้วทั้งสองฝ่ายนี่บ้าพอๆกันเลยนะ
どっちも本気だな。でもそれって
เราอาจจะได้เจอของแท้ในตลาดมืดที่ไหนสักแห่งก็ได้ใช่ไหม
今闇市に行けば本物を入手する機会がまだあるってことだよな。そしたら
ฉันก็จะซื้อมาแล้วก็ขายต่อให้คุณในราคามิตรภาพดีไหม
そしたらさ、特別価格で本物を譲ってやるよ。
โอ้โหไพมอน
ああ、やってみるといいさ。
เดี๋ยวทีเธอจะลองดูก็ได้ถึงจะเป็นของปลอมฉันก็ไม่ขัดหรอกนะ
たとえ偽物だったとしても僕は断らないよ。入手したらワイナリーに来るといい。
ถ้าหาซื้อได้แล้วก็มาหาฉันที่วินเนอรี่นะครบยี่สิบขวดเมื่อไหร่ก็มาแลกเบียร์ได้
にじゅっこでビールいっぱいサービスする。
เฮ้ยโหของฟรีที่ควรมีเดี๋ยววาร์ปไปเลยได้ไหม น่าจะต้องวาร์ปแหละไกลขนาดนี้ เป็นสถานที่ฟาร์มชั้นดีเลยนะเนี่ย จวบจวบ จวบ ปาบ เฮ้ยโหมีหีบให้ มีของให้เหล่าไหมอะ โอ้โหแย่จัง
まさか
ไม่นึกว่าจะมาเจอน้ำตาของดอรินในที่แบบนี้
なんてな。
ในฐานะอัศวินแล้วฉันมั่นใจความสามารถในการตามหามาก
おお。
โอ้พึ่งพาได้จริงๆ
探し物
เมื่อกี้พูดอะไร อ่า
探すことを考えず
อย่างเช่นฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับการตามหาเลย
適当に見回すことで、
แค่มองดูนู่นนี่ไปเรื่อยและทันใดนั้นฉันก็พบกับมันที่
不意に机の下で見つけたり。
ん？
ขาโต๊ะฮะ
それと
อย่าลืมว่าต้องไม่ตั้งใจหามันเพราะว่าถ้ายิ่งพยายามหา
視線のコントロールも大切だ。
ก
熱い視線で探すと見つかりにくくなる。目の端で捉えるように
็ยิ่งหาไม่เจอ ต้องใช้หางตาในการมองหาสิ่งของต่างๆอย่างไม่ตั้งใจ
不意に見てしまった感じで。
それはコツって言えないな。
ฟังดูแล้วไม่น่าจะใช่ความสามารถนะ
結構使えるんだぞ。
มันได้ผลนะ ฉันมักจะใช้วิธีนี้ตามหาเจ้าเต่าน้อยที่เคยเลี้ยงไว้บ่อยๆ
昔ペットの亀がいなくなった時もこれで見つけたんだ。
ジン団長、
หัวหน้ากองจีนเคยเลี้ยงเต่าน้อยด้วย
亀を飼ってたことあるんだな。
そうだが。
ทำไมหรอ ไพมอนเปล่าแค่นึกภาพไม่ออก
いや、想像できない。なんか意外だ。
ん？
หืม
とにかく
เอาเป็นว่ามันดูไม่เหมาะกับภาพลักษณ์ของหัวหน้าของกองจีนละกัน
ジン団長のイメージと合わないんだ。あ、そうだ、
จริงสิคุณดีลุกน่าจะเข้าใจใช่ไหม
ディルクの旦那なら分かってくれるよな。
ไม่เข้าใจอ่ะ
理解できない。僕も幼い頃に飼ったことがある。
ตอนเป็นเด็กฉันเองก็เคยเลี้ยงนะมันแปลกตรงไหนกัน
おかしくはない。
ディルクの旦那も？
<laughs> หมดยังหมดยังคุยหมดยัง โอเค เพราะตรงจุดนี้มันไกลมาก บางทีผมก็อาจจะต้องแบบ ไม่วาร์ปหรือก็ตัดคลิปไปเลยเนาะ เพื่อให้แบบคลิปมันไม่ยาวเกินไป ฮะ ไปที่ซากปรักหักพังในป่า โอ้โห เข้าป่าเลยอะ เวทนี้ สายฟ้ากับน้ำแข็ง อืม แต่น้ำแข็งเราไม่ได้ทำตัว เพราะงั้นเราไปที่เดิม เฮ้ย อย่ายิงกลางอากาศนะเพื่อน เอาไม่ได้ ไอ้นี่ดีกว่า โอ้โห เกือบ วิหีบเยอะอะ อะ อะไรใครอยู่ข้างบน นวัตกรรมแห่งการฟาร์ม ยิงเก่ง ไอ้นี่ยิงเก่ง มานี่ ล่วงไหม อ้าว ไม่ล่วงเหรอ ล่วง เอ๊ะ ล่วงหรือไม่ล่วง น่าจะล่วง เอ้ยอย่าเพิ่งหันเมาส์โอ้โหหันเองออโต้ ผมเก็บของกันสิ โอ้อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป เออ ครั้งก่อนไม่รู้ไงว่ามันขยับได้หาก็มึนหาตั้งนานพอกันกลับมาที่เดิมปั๊บ อยู่ๆมันก็ลอยหายไปเลย มันเคยมีหลายที่ที่เป็นแบบวงกรเวทมนต์แบบนี้เนาะ แล้วไงต่อ นั่นแน่คิดว่าเราต้องเดินขึ้นไปเองซะแล้ว ขยับมาขยับมา อย่าเพิ่งเสกน้ำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมดยัง ที่จริงต้องเอาธาตุน้ำมาระบายก่อนใช่ไหมแต่ผมนี่เอาสายฟ้ายัดหน้าเลยครับ อ่ะอยู่ไหนเนี่ย โป๊ะ เอ้ยหีบ เห็นเห็นหีบอย่างนี้ไม่ได้เลยชอบ อ้าว โอ้ทำไมหีบให้น้ำตารวบรวมเรียบร้อยไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
油断するな。
อย่าชะล่าใจไป Stormterror ยังอันตรายอยู่นะ
未だ危険なまま、それに
ยิ่งไปกว่านั้นไม่แน่ว่าเจ้าพวกฟุตอินั้นอาจจะกำลังเคลื่อนไหวอยู่
何か動きがあるかもしれない。
ディルック、最近ファディがあなたのことを
ดิลุกฉันได้ยินมาว่าช่วงหลังมานี้พวกฟุตอิเรียกคุณว่า
好まざる人物と宣言したそうだな。
บุคคลผู้ไม่ได้รับการต้อนรับ
ふん、光栄なことだ。
เป็นเกียรติจริงๆยังไงพวกเขาก็ยังไม่เคยบอกว่าบุคคลที่ได้รับการต้อนรับนั้นมีใครบ้างอยู่ดี
そもそも彼らは誰かを好ましい人物だと宣言したことなどない。
ファデュイ、あのスネージナヤの使節団と
เดอะฟูตาอิพวกคุณจะ คณะทูตจากเซสยาเกี่ยวข้องกันยังไงกับคุณดิลุกกันแน่นะ
ディルックの旦那にはどんな接点があるんだ？
ファデュイは
ฟูตาอิไม่เพียงแต่สร้างความรำคาญให้แก่กองอัศวินเท่านั้น
師団にとって厄介なだけでなく、モンドの脅威でもある。
แต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อมอสแตนด้วย
モンドを脅かす全てのものに対して、
แต่ถ้าพูดถึงภัยคุกคามทั้งหมดของมอสแตนแล้วดิลุกล้วน
ディルクは。
いいんだジン。
พอเถอะจีน
君ら騎士たちは
อัศวินอย่างพวกเธอนั้นถูก
外交役を名乗るクズに対して
จำกัดเกินไปไม่สามารถเผชิญหน้ากับผู้ที่อ้างตนว่าเป็น
直接手が下せなくなるほどの制約を受けている。
พันธมิตรทางการทูตได้โดยตรง
僕は個人的な美学をモットーに
แต่กับฉันก็แค่เกลียดความ
彼らの横暴さを嫌っているだけだ。
ยโสของพวกมันก็แค่นั้น
仮に氷のスライムを丸飲みするか
หากให้ฉันเลือกระหว่างกลืนเจ้า
ファデュイに入るか、
ไซโลสลามเป็นๆกับเข้าร่วมกับฟูตาอิแล้วก็
どちらか一つを選ばないといけないなら、空から降ってきた隕石が大地を割り、その隙間に挟まって死ぬ方がマシだ。
ให้ดาวตกล่วงใส่ตายเลยยังจะดีกว่า โอ้โห มันจะล่วงใส่ไหมเนี่ย
ディルックの旦那の想像力って
คุณดิลุกนี่เข้มงวดกับตัวเองจังนะ
なんだか変わってるな。
หมดยังหมดยังหมดแล้วนะหมดแล้วไปต่อ อ้าวอยู่ๆก็เปลี่ยนที่ อย่ามายุ่งกับเหลา สมบัติต้องเป็นของเหลา เปิดออกมาโอ้โหเหงาอีกแล้ว คราวนี้ไปไหนเนี่ย ไกลจัด ผมจะเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่นิดหน่อยก็คือแบบ เดี๋ยวจะเอาแค่ในเรื่องอย่างเดียวส่วนนอกลู่นอกทางเอาไว้เป็นนอกรอบจริงๆเวลาเจอมอนระหว่างทางถ้าเกิดมันไม่ใช่มอน quest หรืออะไรเราจะไม่เคลียร์นะคือเราจะวิ่งผ่านไปเลย ถ้าเกิดแบบอยู่ๆเห็นผมเล่นแล้วเงียบไปต้องขออภัยด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนบ่อยจริงๆแค่จะแบบหายใจยังลำบากเลยก็คือแบบแน่นจมูกมาก โว้ว
トワリン保護協会
ทีมปกป้องดารินรวมตัว
最集結。
งั้นก็รีบเอาคริสตัลที่รวบรวมได้ออกมาเถอะ อ่า
結晶の色が
คริสตัลพวกนี้ดูสกปรกจัง
とわり
ดารินต้องทรมานขนาดไหนกันนะ
とにかく
ยังไงก็มาชำระล้างคริสตัลพวกนี้กันก่อนเถอะช่วยหน่อยนะ
違法の旅人。この目で見ていなければとても信じがたいが。
ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตัวเองก็คงยังไม่เชื่อ
面白い。
น่าสนใจจริงๆก็เหมือนกับการกรองกาก
まるで酒のろ過のように澄み渡っていく。
จากไวน์เลยให้ความรู้สึกสดชื่นจริงๆน้ำตาขนาดนี้น่าจะพอแล้วล่ะ
これだけ涙があれば十分だ。
งั้นต่อไปก็
次はこの前みたいに
เหมือนครั้งที่แล้ว หยดมันลงไปที่
天空のワイヤーに落とそう。
โฮลี่ไลท์กันเถอะ หยดกันเองไม่ได้หรือยังไงนี่ สว่างขึ้นมาไหมอะ สำเร็จแล้ว
前とは全く違う感じがする。
ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ตอนแรกเลย
風元素
พลังงานแห่งลมเติมเต็มแล้วอย่างนี้น่าจะใช้มันได้แล้วล่ะ
活発になってきたね。これなら問題ないはずだ。ありがとう。
ขอบคุณมากนะ สุริน
それで
ถ้างั้นพวกเราจะเรียก Stormterror จากตรงไหนดี
どこでフーマレーを呼べばいい？モンド城内はダメだ。
ในเมืองฮอสแตนนี้ไม่ได้แน่นอนถ้าผิดพลาดแล้วก็เสียหายยับเยินแน่ๆ
失敗したら取り返しのつかない事態になる。このワイナリーも。
ถ้าที่วินเนอรี่นี่ก็ดูท่าจะ
ああ、ワイナリーがなくなっても
ถึงวินเนอรี่จะถูกทำลายก็ไม่ได้เสียหายมากมายอะไร
大した損害にはならないが、
แต่ให้ดีอย่าดีกว่า
やめた方がいい。
海風、
ลมทะเลหรือลมจากที่ราบสูงล้วนทำให้บทเพลงของนักกวีนั้นไปได้ไกลยิ่งขึ้นทั้งนั้น
もしくは高いところを吹く風は詩人の歌声を遠くまで運んでくる。逆に空気が乾燥していたり
ถ้าเกิดอากาศแห้งจนรู้สึกหดหู่
重かったり
นอกจากเล่นเพลงได้ไม่ดีแล้วมังกรก็น่าจะโกรธด้วยมั้ง
憂鬱な雰囲気はダメだ。
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง ลมทะเลหรือลมบนที่ราบสูงสินะ
海風、もしくは高いところを吹く風。
ดังนั้นสถานที่ดีที่สุดในการเล่นควรจะเป็น
うーん。演奏に向いてるところは。
ริมเลแล้วกัน
星落としの湖から東、
จากสตาร์ฟาเลไปทางตะวันออกสักระยะหนึ่งทางใต้ของชายหาดจะมีภูเขาอยู่
砂浜の南に山地がある。
あ、
ฮะพูดถึงหาดที่เธอไปนอนหลับเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหม
山の伸びる方向に沿って登ると、
บินไปตามทางของภูเขาจะสามารถไปถึงที่ที่เรียกว่า
星拾いの崖というところに着く。
สตาร์นัทคลิฟได้
詩人、
พอนักกวี ลมทะเลหรือลมที่ราบสูงที่เธออยากได้ที่นั่นน่าจะมีหมดละมั้ง
君が希望する海風も高いところを吹く風も。
ふむふむ、
อืม ขอฉันคิดก่อนนะ
星拾いの崖ね。
สตาร์นัทคลิฟใช่ไหม
確かにいいところだね。
เป็นที่ที่ไม่เลวเลยจริงๆ เหมาะให้ฉันร้องเพลงมาก
僕の歌声にふさわしいよ。では
ดีมาก
準備して
งั้นพวกเราเตรียมตัวให้ดีแล้วไปเจอกันที่สตาร์นัทคลิฟนั่นละกัน
虫拾いの崖に集合しよう。
อ่านถูกไหมเนี่ยแต่อ่านมารู้สึกแลดูผิดผิด
みんな
ขอให้ทุกคนจริงจังอย่าสายนะ
遅刻しないように。
了解だぜ。
รับทราบท่านหัวหน้ากอง
あ、
อ่ะขอโทษที
すまない。
ฉันลืมตัวไปหน่อย
つい。